อุ้ยอุ้ยอุ้ย คันเบ็ดมันอันตรายขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยแม่งวิ่งหนีแล้ว เฮ้ยมัน
ระวังระวัง
มันไป fishing แล้วเฮ้ย
มันจะ summon แล้ว
อุ้ยปักเป้าปักเป้าวอหาปะเนี่ย แล้วอย่างแรงกับปลามัน อืมล้มล้ม อุ้ยอะไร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 
ระวังถ้า
อ่าฮะ
มึง
โอ้ยปากกาโฮมา
อ่าบอก การปรับเขาบอกบูทอมาแล้วหนึ่งตัวพี่
โอ้โห โอ้
ตัวใหญ่เลยใช่ไหมล่ะ
อุ้ยอย่างเท่ นี่มัน ปลาดุกยักษ์
ไม่ต้องไม่ต้องสนตรงตรงกลางพี่ตีตีตัว summon ก่อนไอ้ตัวตีไอ้คน summon ก่อนพี่
ตีอยู่ อุ้ยมันตกไปอีกแล้ว เฮ้ยไอ้โอ้โหตีทีห้าสิบ
อุ้ย
ชิบหายละ
หัวบูทอเนาะ
โอ้โห
อุ้ยหืมปลาลุมกัดผมตัวหนึ่งนะครับ
โอ้แมวหัวโทมาตกอีกแล้ว
เครื่องปั่นเครื่องปั่น โอ้แล้วปลานี่ก็ไม่ใช่เลือดน้อยๆนะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหท่าใหญ่ท่าใหญ่อืม
โอ้โห ทาใหญ่
ลาช็อต
โอ้ย
เฮ้ยมันตายแล้ว
ชุบพี่ที
เอ้า
เอาแล้วกูตายอยู่คนเดียว
โทษทีพี่
อ่า
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เลือดนะเอ้ยพี่น่าจะได้เลือดอยู่นะ
ได้เลือดอยู่ใกล้พี่
เออนี่ไงได้ละ